ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลความสวยงามของลานพญานาคพ่นน้ำค่ะ เพราะว่าจังหวัดสงขลาเตรียมผลักดันลานพญานาคพ่นน้ำขึ้นแทนแลนด์มาร์คแห่งใหม่เชื่อมโยงศรัทธาวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวสร้างจุดหมายสำคัญภาคใต้นะคะรายละเอียดจะเป็นอำเภอติดตามได้จาก TikTok News NBT Songkhla ค่ะ
ลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำจังหวัดสงขลาได้ผลักดันให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่โดยนำแรงบันดาลใจมาจากความเชื่อท้องถิ่นที่ว่าพญานาคนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และพลังแห่งชีวิตลานแห่งนี้ค่ะจึงไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายด้านการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวใต้ได้อย่างงดงามค่ะประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำนะคะได้รับการออกแบบโดยอาจารย์มนตรีสางมุสิกานนท์อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณมีลักษณะลอยตัวสามารถมองเห็นได้รอบด้านตัวประติมากรรมทำจากโลหะทองเหลืองรมสนิมเขียวแบ่งออกเป็นสามส่วนสำคัญนะคะได้แก่หัวพญานาคตั้งอยู่ที่สวนสองทะเลปลายแหลมสนอ่อนสะดือพญานาคตั้งอยู่ที่สระบัวแหลมสมิลาหางพญานาคตั้งอยู่ที่หาดชลาทัศน์ค่ะที่นี่มีครบนะคะสายมูต้องมาไหว้ขอพรส่วนสายชิลค่ะมาถ่ายรูปเช็คอินได้วิวสวยปังกันไปเลยค่ะมาแล้วนะคะก็อย่าลืมเที่ยวต่อหาดสมิลากับนางเงือกทองในตำนานหาดชลาทัศน์แหล่งพักผ่อนยอดนิยมและสักการะพระบรมรูปกรมหลวงชุมพรที่ชาวสงขลาศรัทธานะคะและอีกไม่นานค่ะที่นี่นะคะก็จะมีเรือสำราญต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยนะคะพร้อมเมืองเก่าสงขลาที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมและอาหารอร่อยไม่เหมือนใครค่ะมาเที่ยวแล้วอย่าลืมไปเช็คอินกันนะคะ
แน่มีการ